มาเดี๋ยวเขาถือเอง ว้าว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 เป็นไง ลอยมา รีวิวกันนะ
รีวิว
<laughs> เราขายได้กี่บาทแล้วนะแต่เกี่ยวลอยว่าเหรอ
แต่ว่า
ลอยว่าบาท
ที่ว่า
ขายน้ำ จะมีกินลูกชิ้นกัน
ก็ได้คุยถึงจังหวัด
เฮ้ย นายหน้าพออยู่ไหนวะ บอกกลมดิ <laughs> กลมเลยบอกกลมเลย เอาพอลองชิมมา20เลย
นั่นอยู่ที่แบบ
มา20อันนี้ไก่จ้อ รุดแล้ว ลองชิมแล้วว่ามัน110 บาท ไม่อะ ว่าได้กิน เป็นไง ยังไม่ทันได้ซื้อ จ้ะ มานะ
น่าที่บาทว่า
อ๋อหัวจบมาที่บาท เอ้ยกินไม่ให้ลองป่ะ ระว่างรอนักเรียนรอเลิกเรียน
ข้างใกล้เป็นปลาโรงเลย
ไม่ดู แต่ว่ามาที่บ้านมันผสมแป้งนะ
อืม
แต่ว่ารสชาติมันร่วยจริงนะ มาที่บ้าน แต่นี่มันเน้นเนื้อ
เยื่อมันใหญ่อย่างปอง
ไม่เหลือ ไก่จ้อนี่มันมีวุ้นเส้นด้วย เพราะว่าเขากินของแพงอะ ไปซื้อน้ำกินนะแก้ว <laughs> ใช่น้ำ กินน้ำตัวเอง
น้ำลำไยแก้ว
เอาน้ำลำไยแก้วนะ
อืม
<laughs> เป็นแม่ค้าขายน้ำเดี๋ยวเรากินอยากน้ำ <laughs> เสิร์ฟน้ำตัวเอง พอได้นันตาการน้ำเราเลยก็นั่นอย่าทิ้งข้างนี่ไม่เอา เดี๋ยวเราไปทิ้งบ้าน
ไปยวงดา
เดี๋ยวเราซื้อน้ำตัวเอง <laughs> บอกแปลกดังแล้วเหรอ บอกแปลกดังแล้วแต่เดี๋ยวนี่ก็ออกเอานี่ก็ออกมา เดี๋ยวจะมาตักน้ำแข็งกันนะคะ เดี๋ยวตั้งนี้ก่อน เอาแก้ว20หรือแก้ว10 บาทพอ
ที่บาทบอกให้กิน
<laughs> ซื้อน้ำตัวเองกิน
กินอย่างมาก
<laughs> อันนี้คือแก้ว10 บาท ไว้ละ ตักน้ำแข็ง ไอ้บอกถือกลง ไอ้บอก
มึงต้องหนังกว่านี้
ไเอานี่นี่กับกองล่างเดี๋ยว ตึงพอเห็นหน่อยมะ เห็นหน้าหน่อยมะ
เห็นเห็น
เออตึงพอไอ้จื้อไอ้เหรียญนี่กันนะ เห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นไหม เออตึงเออใต้หน่วยละจ้ะ <laughs> เออนั่นแหละ อันนี้คือแก้ว10 บาทนะคะ เอ นี่เราซื้อกล้องตัวเอง <laughs> พอได้ พอได้ก็
ไอ้อมมาดับโลกมัน
เออเอามาแล้วเร็วเร็วจังเลย อันนี้เรากินกันสองคน เยื่อนี่ได้พิเศษนิด บอกว่า
อะไรเงี้ยจังหู
<laughs> ใกล้กันเลย โอ้ หลอดค่ะ ไปปิดค่ะ ลึกจิ้ม ให้พ่อกินก่อนค่ะ เอาค่ะพ่อ มาเดี๋ยวเขาถือเอง ว้าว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  ยู เป็นไง ลอยมา รีวิวกันนะ
รีวิว
<laughs> เล่นออก กินผักเดียวเลย ไม่ต้องพูดอะไรกินโจอย่างเดียว กินลูกชิ้นมันอยากกินน้ำหรอ พอยังไม่จ่ายตังค์เลย
ผู้ชายเลยเดียว
จ่ายแล้ว
ขายลูกกิน
ถึ
ดีดีดิ
งอันนี้ผมไม่จ่ายอยู่
มึงจ่ายเลยนี่
นี่ เดี๋ยวก็จ่ายให้ถึงบ้านก่อน
ไอ้ยงหนัง มันเลยเดี๋ยว เรียนจ้องรอบนะมันนี่แม่หรอ50 บาท
ลูกขามันมาก
เรียนไปลาดตัวนี้มาเจอเปลี่ยนกี่รอบแล้วล่ะ มันเติม50 บาท
น้ำลำไย <laughs> เลยก็ขับรถกันเนาะคนเก๋
มันเป็นน้องแม่มันน้อง
ก็อย่าง
ในกลางเที่ยววลิน ไม่ต้องมาของ
ก็ไปกันต้องคนกว้างนี่นะ ท่าน70ได้แล้วได้แล้วมาบอกว่า อายุก็70ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ดิ
ก็น่ารักนะก็ไปกันต้องคน มันพอกับแม่เลยตอนตุกกันไป
มันไม่ขายใบจ้า
ลังลังลัง
ตอนมันไม่ขายใบ มันถือข้าวกูมาถือข้าวกูรอบๆมันไม่เบียดดิ มาถือข้าวไปทำ ไปแต่นั้น เอากูตามไปรับมันบ้า มาตามคาบโลกเหมือน
พอว่านี่มันกินมันลำไยรสมา
ไม่รู้ยังไงรถอะไร พอตามทำไงรถไป
พอว่ากินมันเนาะ
มันไม่เหมือนกันเลยสิรถ
มันคือลำไยอบแห้ง จะเลยกินอยู่ว่ามันเหมือนรส ร้อยอะจบ ใครก้องบ้างปิกนิกบ้าง <laughs> กำไรอยู่ในหิวกินมัน เก็บตังค์ไปเปิดร้านเบเกอรี่ ค่าตุนายนัก กินหมดแล้วอร่อยมาก
มันมีว่าผิดมาแต่กี้